อ่าฝั่งนี้ด้วยนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ ขอแม่ค้าตาคมหน่อย พี่พกเนื้อนวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแพนเราต่างรักกันเหมือนแฟนเมื่อเรือด่วนแล่นถึงเมืองปทุม นี่ขอบคุณมากแม่ครับอ่า แม่ระวังเหยียบเล็บขบกันสักนิดนึงนะครับนะ อะไรนะแม่ ฮะหวง หวง หวง หวงนะพี่หวงรู้หรือเปล่า โอเคจ้ะ ใส่เลยแม่ใส่เลยแม่ ลมเหรอครับ ได้ลมยาวๆหน่อย ลม หมดปอดแล้วแม่ ขอบคุณมากครับน่า น่ารักขอบคุณครับโอ้พอที่สุดเลยนะเป็นลมครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า อย่าเพิ่งไปโอ้โหมีล้างกันไว้ด้วยขอบคุณครับ ยังไม่เสร็จ ยังไงอะ ฮะ มีแดงๆด้วย อ่าไม่ใช่เลือดใช่ไหมจ๊ะ อ่าโอเคยังไม่เสร็จ นะ ว่าแล้วทำไมคุณแม่ไฟดับให้คุณแม่ดึงไฟเล่นเนี่ย ขอบคุณครับ ใส่คอเลย ได้ได้ได้ จ๋า ได้ครับ จดหมายน้อยแม่นะได้ได้ โอ้ไม่อ่านถึงขั้นตีกันเลยนะ จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมาเซ็นให้จ้ะสักครู่